รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หัวหินนะครับชื่อที่ใครๆเนี่ยต่างรู้จักกันดีนะฮะในส่วนของเมืองตากอากาศที่มีความสวยงามมากๆครับและไม่ห่างไกลจากตัวเมืองมากนักนะครับยังเป็นที่ตั้งของไร่องุ่นที่มีความเงียบสงบอีกด้วยครับไร่องุ่นหัวหินฮิลนะครับอยู่ท่ามกลางหุบเขาน้อยใหญ่ซึ่งมีทิวทัศน์รายล้อมที่สวยงามมากๆเลยฮะและที่นี่นะครับยังเป็นไร่องุ่นแห่งแรกด้วยครับที่อยู่ริมทะเลครับผม
ไร่องุ่นของเรานะครับก็ก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ โดยคุณเฉลิมแล้วก็คุณดารณีอยู่วิทยานะครับก็คือแรกเริ่มเดิมทีเนี่ย เราจะเข้าร่วมกับโครงการในพระราชดำริของในหลวงก่อนที่ห้วยทรายใต้ก่อนที่จะมาค้นพบพื้นที่ตรงนี้แล้วก็พบว่าพื้นที่ตรงนี้เหมาะกับการปลูกองุ่นครับผม
ไร่องุ่นหัวหินฮิลนะถูกสร้างในพื้นที่ของคอกช้างเก่านะฮะแต่เดิมทีเนี่ยณที่แห่งนี้นะฮะเป็นที่พักพิงของช้างป่าฮะหรือให้เรียกอย่างว่าเป็นโรงฝึกสำหรับช้างก็ว่าได้นะฮะและที่แห่งนี้นะครับยังเป็นที่ที่รวมช้างป่าเอเชียเนี่ยเป็นอยู่เป็นจำนวนมากด้วยนะครับผมซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยช้างเหล่านี้แหละครับก็จะถูกฝึกจนเชื่องเพื่อใช้ในกิจการงานหลวงนั่นเองครับ
โดยสภาพภูมิประเทศนะฮะที่ประกอบไปด้วยดินทรายหินชนวนเป็นส่วนใหญ่นะครับและสภาพภูมิอากาศนะฮะที่มีความสดชื่นคล้ายกับแถบเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยฮะจึงเหมาะแก่การเพาะปลูกองุ่นหลากหลายสายพันธุ์เป็นอย่างยิ่งเลยครับ
สำหรับกิจกรรมของทางไร่นะฮะที่นี่เนี่ยมีให้บริการเนี่ยได้เลือกตามใจชอบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนั่งชิลๆดื่มน้ำองุ่นสดๆจากทางไร่เองนะฮะหรือจะเป็นดื่มไวน์ชิลๆคุณภาพทานคู่กับของว่างที่ถือว่าเป็นเมนูที่สุดพิเศษเลยนะครับผมและอีกกิจกรรมครับก็คือขี่ช้างชมไร่องุ่นนั่นเองครับซึ่งซึ่งเราเนี่ยจะได้เห็นสัดส่วนของไร่เกือบทุกส่วนเลยก็ว่าได้นะครับและกิจกรรมนี้นะถือว่าเป็นกิจกรรมที่มีที่นี่ที่เดียวในโลกอีกด้วยครับ
นี่เลยครับนี่เลยโรงช้างครับผม นี่ฮะ
เป็นไงฮะ
นี่น้องแบงค์กำลังให้อาหารช้างอยู่ครับ
กินเยอะมากเลยพี่
ครับผม
ครับผมและนี่ก็คือภาชนะที่จะพาเราทั้งสองคนนะเดิน
พาหนะครับ
<laughs> เอาพาหน้า
จบจากโรงเรียนอะไรมาเนี่ย
ล้อเล่นพี่แหมเป็นมุกเป็นมุก
เหรอโอเค
ใช่ฮะก็ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็น พาหนะพาเราทั้งสองคนเดินชมบริเวณไร่องุ่นทั้งหมด
นั่นเลย
ซึ่งโห
นี่
กว่าจะครบรอบนี้ผมว่าไกลมากนะพี่
ใช่
เหนื่อยไหมเนี่ยให้อาหารก่อนเลยดีกว่าเติมเติมพลังก่อน
มาเลย นี่เลยพี่รู้ชื่อด้วยนะ
ชื่ออะไรครับพี่
ตัวนี้ชื่อว่า สมศรี
อ๋อชื่อตัวนี้ชื่อสมศรี
ใช่แล้ว
โอ้
สำหรับตัวนู้นชื่อพึ่งหวานครับ
พึ่งโอ้โหชื่อสวานเชียวตัวใหญ่เลยพึ่งหวาน
พึ่งหวานพึ่งหวาน นี่ตัวข้างหลังนี่เลยตัวนู้นตัวนู้น
ครับพี่
เจ้าอ้วนเจ้าอ้วน
อ๋อเจ้าอ้วนโอ้โหดูเจ้าอ้วนควายขาด้วย
พอยพอยพอยยืนพอยขาอยู่
อ๋อเขาเรียกควาย ตัวนี้
นึกว่าถ่ายแบบ อ่ะ
ฮะ
น้องแบงค์ไม่คิดจะให้ตัวอื่นบ้างเลยเหรอ
ฮะ ตัวนี้มันตัวใหญ่ไงให้มันกินก่อน
อ๋อกินเยอะ
เดี๋ยวเรามาดูตัวอื่นกันดีกว่านี่ชื่ออะไรนะพี่ตัวนี้ชื่ออะไรนะ
ตัวนี้ชื่อ
ช้างไม่ใช่หมา
พึ่งหวานครับ
อ๋อพึ่งหวานนี่มา กินไหมลูก
ถ้ามันบอกว่าไม่กินล่ะ
เอาก็ไม่ต้องกิน <laughs> จะบ้าเหรอเอาพี่ให้มันกินบ้างนี่
ดูดิช้างยิ้มใหญ่เลย
ไม่ใช่
เอ้ามันได้อาหารมันก็ต้องยิ้มดิ
อ๋อ
เห็นไหม
ตัวนี้เพิ่งเพิ่งหวานนะพี่
พึ่งหวาน
โอ้โหแล้วแต่ตัวนี้ตัว
นี่ไงกล้วยเด็กเยอะให้หมดเลย
ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ แล้วตัวนู้นน่ะได้กินไหมเนี่ย
สู้ กลัว ไม่กล้า
ไปไปไปไม่กล้าเข้าใกล้
กลัวโดนชื่อ
ไปไปไป
อ่ะแบงค์เข้าเลยพี่เสียสละให้แบงค์เข้าไป
ฮะ อ้าว
เข้าไปได้ป่ะ
เข้าได้ใช่ไหมครับ
เข้าได้ครับ
อ่ากินกินเนื้อลูก
อ่าแบงค์เปิดแบงค์เข้า
จับรถไหมลูก อ่า
นี่เลย อ่ะ
โอ้ตัวใหญ่มากๆตัวนี้ชื่ออะไรนะเจ้าอ้วน
จะอ้วนจะอ้วน อ้วนมาก
โอ้หมดแล้วนะฮะ ไป
โอ้ยกินกล้วยกินอ้าวล่วง
เติมพลังเต็มเอาเอา เติมพลังเต็มที่แล้วเดี๋ยว
กินทั้งหวีเลยเดี๋ยวไปลุยพาพี่ไปลุยหน่อยนะน้อง
พา พาพี่ไปลุยเดินชมสวนชมไร่องุ่น
ครับ
ไป
แบงค์อันนี้อะไรอ่ะ
ขี่ช้างไหม
อะไร
ขี่ไหมเห็นช้างขี่ขี่ตามไหม
บ้า
เฮ้ยเดี๋ยวเราเราไปรอที่สแตนดีกว่า
ได้เลยปะ
ไป
แล้วตอนนี้นะครับเราสองคนนะฮะก็อยู่บนนี้แล้วครับผมสแตงนะครับผมเพื่อที่จะขึ้นช้างครับเพื่อชม
ครับผม ครับผม
บรรยากาศบริเวณโดยรอบของไร่องุ่นแห่งนี้ครับ
ใช่ฮะผมรับเป็นกิจกรรมที่ถือได้ว่ามีเฉพาะที่นี่ที่เดียวที่จะได้ขี่ช้างชมบริเวณไร่ใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ ครับเพราะว่าที่อื่นคงไม่มีแล้วอยู่แล้วใช่ไหมครับว่า
โอ้ไม่มีแน่นอนฮะ ครับผม
ขี่ช้างชมไร่องุ่น
ครับผม
โอเคครับงั้น
เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเราขึ้นช้างกันดีกว่า
เราขึ้นช้างเลยดีกว่า
Tell me, how do I feel? Tell me now, how do I feel? How does it feel to treat me like you do when you laid your hands upon me and you told me who you are? I thought I was mistaken, and I thought I heard your words. Tell me, how do I feel? Tell me now.
ตอนนี้นะ เริ่มรู้สึก เมาช้างครับผม
Those who came before me lived through their vocations and passed on to completion. They'll turn away no more. And I still find it so hard to say what I need to say, but I'm quite sure.
อ่าโอ้โห
ขอบคุณมากครับพี่
เป็นไงพี่
เนี่ย ไงเดีย
เนี่ย เมา
เมาอ่ะ
เมาช้างเลยก็เดี๋ยวเราไปพักก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกิจกรรมต่อไปไหมพี่
ได้ นะ ไป
นี่ก็
Be a heavenly person today.
หลังจากที่เราเที่ยวชมนะฮะกันจนทั่วไร่กันแล้วนะครับเราก็มาพักผ่อนกันที่ร้านนี้นะครับเดอะศาลาครับซึ่งร้านนี้นะฮะเรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยครับตัวร้านนะครับถูกออกแบบด้วยแรงบันดาลใจนะฮะจากการที่หลงใหลในความสวยงามเนี่ยของทรงศาลาไทยนั่นเองครับ
Do I feel? So now how should I feel?
ครับหลังจากรับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้เลยเรามาหาอะไรทำที่มันแบบว่าสุนทรีสุนทรีเนี่ยนะ
ฮะ ครับผม นี่เลยครับพี่กิจกรรมเพ้นบนฉลากขวดไวน์ซึ่งเราสามารถที่จะออกแบบบนฉลากตามตามใจเราเลย
ใช่ ตามความต้องการ
ใช่ไหม
ไม่อุปกรณ์พร้อมแล้ว
ใช่พี่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดถึงเรื่องนี้ผมจำได้ตอนนี้ไปโมค่าพี่พี่บอกว่าพ่อพี่พี่เป็นอะไรนะเป็นอาจารย์สอนศิลปะใช่ไหม
ศิลปินแห่งหมู่บ้าน
เป็นศิลปินแห่งหมู่บ้านไหนขอดูดิ
เดี๋ยวดู
ขอดูฝีมือหน่อยสิว่า
เดี๋ยวรู้
เดี๋ยวรู้ใช่ไหม
เดี๋ยวรู้ครับเดี๋ยวรู้
พูดถึงพี่จะออกแบบอะไรเนี่ย
เริ่มเลยดีกว่า
คิดไปยัง พี่คิดไปยังว่าจะออกแบบอะไร
อย่าเสียเวลาพร่ำเพรื่อเลยแบงค์
มีพร้อมแล้ว
เอาเลย
พี่จะออกแบบอะไรเนี่ย
ไม่บอกเดี๋ยวรู้เอง
เอา เอารู้ได้ นี่
เสร็จแล้วครับ นะนี่แหละครับ ภูมิใจนำเสนอมาอย่างมากเลยฮะนี่ เรียกได้ว่าเชื่อมาทิ้งแถวครับ นะ
ไหนๆวัดกัน
ธรรมดาที่ไหนล่ะ
นะ
นะ ให้คุณผู้ชมตัดสินกันเอาเองดีกว่าว่ารูปไหนเจ๋งสุด
มันเห็นกันชัดๆพี่
เหรอ
เห็นเห็นกันอยู่
อะไรไหนช้าง
ฮะมันตัวเลขพี่มองไม่เห็นหรอก
โอ้โห นี่ฮะช้างครับนี่เลยเมื่อกี้ทั้งหมดที่เราทำมาฮะอยู่ในหมดแล้วครับนะ
<laughs> ผมถือว่าเป็นกิจกรรมที่ สร้างความสุนทรีเหมาะกับ
เรียกได้ว่า ใช่เลยเหมาะสำหรับครอบครัว
อ่า
ที่มีลูกเด็กเล็กแดงเนี่ยก็สามารถมาวาดรูประบายสีได้นะฮะเราสามารถ
ครับผม ครับผม
นำกลับไปเป็นที่ระลึกดูเล่นที่บ้านได้อีกด้วยนะครับผม
ใช่ ถือว่าไม่มีที่ไหนอีกแล้ว
ใช่ที่เดียวในโลกเลยนะที่นี่เลย
ใช่เพราะว่าเราพอเราวาดเสร็จเราสามารถแปะได้เลย
ใช่ครับอ่ะงั้นก็แปะให้ดูเลยดีกว่า
เก็บไว้เป็นที่ระลึก ครับผม
นี่เลย โอ้แมลงวันปะโท อ่านี่ครับ นี่เลย
จมูกหลุดเลย
ไม่ธรรมดาเนี่ย ถ้าพ่อเห็นนี่ปลื้มแน่นอนครับโอ้โห ทำได้ไงลูก
ไง
ลูกใช้มือใช้เท้าทำ นี่เลย
มันแปะด้านหลังด้วย
นี่ฮะ
พี่แปะผิดด้านไหมเนี่ย
บอกไว้ก่อนเลยฮะขวดนี้ฮะ มูลค่าไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านบาทครับ
ทำไมพี่
มาพี่เป็นคนขายอ่ะ
มีที่เดียว
พี่ตั้งราคาหน่อยก็ได้เออ
ไง
โอ้โห นี่ฮะ สุดยอดครับ นี่เลยนี่เลย อ่า อ่ะ การเดินทางมาที่ไร่องุ่นแห่งนี้นะครับเรียกได้ว่าเดินทางมาได้อย่างง่ายๆเลยนะครับผมจากกรุงเทพครับเดินทางเพียงสองชั่วโมงครึ่งเท่านั้นครับแต่ถ้าเกิดจากตัวเมืองหัวหินครับใช้เวลาประมาณสี่สิบนาทีเท่านั้นครับซึ่งตามทางเนี่ยนะฮะจะมีป้ายบอกตามทางจนถึงไร่องุ่นอย่างแน่นอนครับ
คืออ่าอยากจะเชิญชวนทุกๆท่านนะครับที่สนใจเกี่ยวกับไวน์อยากจะทดลองดื่มไวน์ไทย แล้วก็ให้เข้ามาเยี่ยมชมที่นี่ได้อ่าของเราจะ จะมีเทศกาลเก็บเกี่ยวแล้วก็ช่วงที่น่ามาที่สุดจะเป็นช่วงหน้าหนาวนะครับแล้วก็อีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงหน้าฝนแต่ว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยองุ่นจะไม่ค่อยเยอะเท่ากับช่วงหน้าหนาวครับผมก็คือแล้วก็ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เรากำลังฉลองครบรอบสิบปีของ Monsoon Valley Wine นะครับเราได้เชิญเชฟที่มีชื่อ จากทั่วประเทศไทยเลย ให้เข้ามาเป็น guest chef ของเรา แล้วก็มามีดินเนอร์แล้วก็ lunch ที่ไร่ของเรานะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็คือผ่านมาแล้ว เจ็ด เชฟ ยังเหลืออีก สาม เชฟ ในช่วงเดือนกันยาตุลาแล้วก็พฤศจิกายนนะครับ ทุกวันศุกร์สุดท้ายของสิ้นเดือนครับผม ก็คือถ้าเกิดสนใจก็สามารถที่จะเข้ามาเยี่ยมชม แล้วก็ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ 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 ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง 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 ครับผม สอบถามแล้วก็สามารถสำรองที่นั่งได้ครับ
ถ้าอยากไปเที่ยวแบบชิลๆในสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนนะฮะและได้ลิ้มรสอาหารอร่อยโดยไม่ต้องไปไหนไกลเลยครับแค่มาที่หัวหินครับผมรับรองว่าสมหวังแน่นอนครับ